เวลา 10:39 น.วันนี้ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระมหามณเฑียรในพระบรมมหาราชวัง ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลในการพระราชพิธีสงกรานต์ โอกาสนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์โดยเสด็จในการนี้ด้วยโอกาสนี้ทรงพระสุหร่ายฉีดสรงพระพุทธรูปสำคัญ ภายในหอพระสุลาลัยพิมาน แล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการ ทรงสรงพระบรมธาตุ จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปยังพระที่นั่งไพศาลทักษิณทรงจุดธูปเทียนบูชาพระสยามเทวาธิราช และเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอพระธาตุมณเฑียรทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะ ทรงกราบถวายบังคม และทรงสรงพระบรมอัฐิและพระอัฐิทั่วทุกพระโกศทรงกราบที่พระแท่นหน้าเครื่องราชสักการะ แล้วทรงจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธรูปที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา ณ พระที่นั่งอมรินทร์วินิจฉัย พระสงฆ์ถวายศีลและถวายพรพระทรงจุดธูปเทียนที่พนมข้าวบินหน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา ทรงประเคนภัตตาหารแด่สมเด็จพระราชาคณะ ภัตตาหารนอกนั้นทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พระราชวงศ์ถวายพระสงฆ์ เมื่อพระสงฆ์รับพระราชทานฉันเสร็จทรงจุดธูปเทียนเครื่องราชสักการะที่หน้าพระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตรทรงกราบถวายบังคมพระบรมอัฐิทรงทอดผ้าคู่ พระสงฆ์สดับปกรณ์จำนวน4เที่ยว ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก ทรงกราบพระพุทธรูปที่หน้าพระที่นั่งบุษบกมาลา ทรงกราบพระบรมอัฐิที่หน้าพระแท่นนพปฎลมหาเศวตฉัตร เวลา 17:55 น.เสด็จพระราชดำเนิน พร้อมด้วยพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภา และพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริวัณวรีนารีรัตน์ไปยังวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ในการนี้ผู้อำนวยการกองพระราชพิธีกราบบังคมทูลทรงพระราชอุทิศเครื่องราชสักการะให้กระทรวงมหาดไทยเชิญไปถวายเป็นพุทธบูชาปูชนียสถานสำคัญจากนั้นทรงพระสุหร่ายฉีดและทรงจุดธูปเทียนท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร พระสัมพุทธพันนีพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศล่านภาลัยแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่ที่หน้าธรรมาศิลาก่อนจะทรงพระสุหร่ายสรงน้ำปูชนียวัตถุตามเจดียสถานในพระอารามอาทิพระพุทธคันธรราชพระพุทธรูปปางประจำรัชกาลพระมหากษัตริย์กรุงสุโขทัยกรุงศรีอยุธยาและกรุงธนบุรีณหอพระราชกรมานุสรณ์พระพุทธรูปปางประจำรัชกาลพระมหากษัตริย์กรุงรัตนโกสินทร์ณหอพระราชพงศานุสรณ์รวมถึงพระศรีรัตนเจดีย์พระมณฑปจรนามปราสาทพระเทพบิดรต้นนิโครทะพระพุทธรูปณพระวิหารยอดพระพุทธรูปปางห้ามสมุทรมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบและพระพุทธบาทจำลองณหอมณเฑียรธรรม ก่อนจะเสด็จพระราชดำเนินไปยังหอพระนาค ทรงพระสุรายสงพระบรมอัฐิพระอัฐิทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อย ทรงทอดผ้าคู่พระสงฆ์5รูปสดับปกรณ์ พระอัฐิพระวรราชเจ้า4พระองค์ และพระบรมอัฐิพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัวอีก1พระองค์ แล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ พระราชวงศ์ทรงทอดผ้าคู่สำหรับพระอัฐิพระราชวงศ์40 คู่ พระสงฆ์สดับปกรณ์ทรงหลั่งทักษิโณทก พระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก วันสงกรานต์หรือวันขึ้นปีใหม่ไทยเริ่มตั้งแต่วันที่ 13 เมษายนตามจันทรคติ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระราชดำริให้เปลี่ยนวิธีนับเป็นทางสุริยคติ โดยใช้วันที่ 1 เมษายนเป็นวันเริ่มต้นปีใหม่ และพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงให้รวมพระราชพิธีซึ่งจัดขึ้นในเวลาใกล้เคียงไว้ในคราวเดียว ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระอัฐมรามาธิบดินทร์ได้เปลี่ยนวันขึ้นปีใหม่เป็นวันที่ 1 มกราคม ต่อมาพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงฟื้นฟูพระราชพิธีสงกรานต์ขึ้นใหม่ เริ่มตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 16 เมษายน ซึ่งมีการบำเพ็ญพระราชกุศลและการพระราชพิธีตามราชประเพณีเดิม จนในปี 2511 ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการบำเพ็ญพระราชกุศลในวันที่ 15 เมษายนเพียงวันเดียว เวลา 19:27 น.เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นายอาเดล ยูซุฟซาตี เอกอัครราชทูตราชอาณาจักรบาเรนประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่ เวลา 19:41 น.พระราชทานพระราชวโรกาสให้ นายมารัต เยเซนบาเยฟ เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐคาซัคสถานประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท กราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่
This is picture.